ผู้นำกับหัวหน้า ถามว่าต่างกันยังไงใช่ไหม ผู้นำคือคนที่ทำให้คุณอะอินกับอะไรบางอย่างที่เขานำเสนอมา ส่วนหัวหน้าส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่งเนาะตำแหน่งที่ใช้ ควบคุมพนักงานหรือคนในทีมเพื่อให้ทำงานบรรลุตามวัตถุประสงค์นะ อันที่ผู้นำมีแต่หัวหน้าไม่มีคือความอินนี่แหละฮะ ความอินคืออะไร ความอินคือ บอก vision บอกสิ่งที่เขาอยากจะให้เกิดขึ้น แล้วสามารถทำให้ลูกน้องเนี่ย มีอารมณ์ร่วม มีความรู้สึกร่วม แล้วก็ใช้ฝีมือแบบใช้ฝีมือเต็มที่เพื่อ ให้งานออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่ลูกน้องคนนั้นจะทำได้ ซึ่งมันจะต่างจากหัวหน้าที่เนี่ยแผนงานมาแบบนี้ สั่งลูกน้องไปทำถ้าลูกน้องไม่อินนะเขาจะทำไงฮะคิดว่าเขาจะทำเต็มที่100%ไหมสบายสุดเท่าที่จะทำได้ งานจะออกมาผ่าน แต่ถามว่าจะดีที่สุดไหมไม่รู้ ไอเนี้ยความต่างระหว่างผู้นำกับหัวหน้า การดึงศักยภาพของลูกน้องออกมาให้ได้100%แบบแม็กซ์สุดเท่าที่ลูกน้องคนนั้นจะทำได้ นั่นคือผู้นำฮะ แล้วถ้าหัวหน้าคุณ มีความเป็นผู้นำสูงเนี่ย อันเนี้ยเป็นข้อดีนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ คุณจะอยากทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันถ้าหัวหน้าของคุณไม่มีความเป็นผู้นำนะฝีมือมันจะค่อนข้างทรง อันนี้ก็ต้องระวังนะฮะอย่าให้ฝีมือตัวเองตกนะ